เอ๋อันนี้คืออะไรเนี่ยร้อนถึงอทนายอทนายคืออาจารย์ทนายเหรอต้องสอนบทเรียนให้สสรัชนกที่ไม่รู้สี่รู้แปดอะไรเลยเฮ้ออันนี้คืออะไร โหเสียงมาตื่นเต้นเลยนะ เหมือนหนังแอคชั่น
ประธานกฎหมายเนี่ยมูลนิธิเนี่ยมันเปรียบเสมือนเป็นบุคคลตามกฎหมายเป็นนิติบุคคลเป็นบุคคลที่ตั้งขึ้นโดยตามกฎหมายเพราะฉะนั้นอยากจะชื่ออะไรก็ได้ คนที่เป็นประธานมูลนิธิเนี่ยไม่เหมือนกับประธานบริษัทนะเพราะประธานบริษัทเป็นเจ้าของบริษัทเอาเงินไปใช้ยังไงก็ได้ แต่ว่าประธานมูลนิธิน่ะเงินน่ะมันเป็นของมูลนิธิมันเป็นนิติบุคคลต่างหากแล้ว
แล้วบริษัทไม่ใช่นิติบุคคลเหรอ ก็บริษัทก็นิติบุคคล บริษัทเป็นนิติบุคคล ใช่หรือไม่ใช่บริษัทที่ได้จดทะเบียนตามกฎหมายถือเป็นนิติบุคคล คือคุณป้าท่านนี้บอกว่าบริษัทไม่เหมือนกับมูลนิธิเพราะว่ามูลนิธิเนี่ยเป็นนิติบุคคลแต่บริษัทก็เป็นนิติบุคคลคือคุณป้าบอกว่าประธานบริษัทคนจดบริษัทเป็นเจ้าของบริษัทแต่ว่าประธานมูลนิธิไม่ใช่เจ้าของมูลนิธิแล้วมันมีเจ้าของไหมมูลนิธิเนี่ยนี่ผม ฟังต่อ
ประธานมูลนิธิเนี่ยกับชื่อเจ้าของชื่อมูลนิธิอ่ะ มันไม่จำเป็นจะต้องว่าเราก่อตั้งแล้วเราต้องเป็นประธาน
เราก่อตั้งแต่เราไม่ต้องเป็นประธานก็ได้ก็ใช่อย่างสมมติผมอยากจะตั้งบริษัทบริษัทหนึ่งแต่ผมไม่เป็นประธานก็ได้สมมติผมอยากจะตั้งบริษัทบริษัทหนึ่งชื่อว่า bigboungstudio แต่ผมไม่มีชื่ออยู่ในบริษัทเลยในบริษัทคือคนที่เป็นกรรมการคนที่เป็นประธานคือชื่อปิ่นแบบนี้ก็ทำได้แต่ไอ้แบบนั้นเขาก็เรียกว่าใช้นอมินีไหมใครๆก็รู้ว่าไอ้แบบนี้มันก็คือการใช้นอมินีไหมถ้าสมมุติว่ามันชื่อบริษัทมันชื่อหลายอยู่แล้วแล้วผมก็ออกตัวด้วยว่าอันนี้บริษัทนี้คือผมแบบว่ามีส่วนทำงานมันก็รู้อยู่แล้วมันก็รู้กันอยู่แล้วเปล่าว่าอันนี้คือบริษัทนอมินีมันก็คงไม่ต่างกับมูลนิธิเปล่าวะไอ้ยิ่งการทำแบบนั้นน่ะความน่าเชื่อถือมันก็จะลดลงโดยธรรมชาติอยู่แล้วปะว่าแบบเอ้าชื่อบริษัทก็เป็นชื่อที่คนก็รู้อยู่แล้วว่ามันสื่อถึงคุณแล้วคุณก็ออกสื่อในสังคมในโซเชียลว่าเฮ้ยอันนี้เนี่ยคุณทำงานให้กับมูลนิธินี้แล้วคุณพูดเหมือนคุณเป็นเจ้าของคุณพูดเหมือนคุณมีสิทธิ์ที่จะตัดสินใจว่าเงินจะไปที่ไหนแต่คุณไม่มีชื่อข้างในความน่าเชื่อถือมันลดลงปะวะการทำแบบนี้หรือผมไม่เข้าใจคือกับบริษัทมันใช่แต่กับมูลนิธิมันไม่ใช่เหรอมูลนิธิคือความน่าเชื่อถือไม่ลดลงเหรอทั้งที่แบบเดี๋ยวนี้ก็มีข่าวกันเปล่าๆว่าแบบคนแม่งเปิดรับบริจาคแล้วแม่งก็ฟอกเงินแม่งก็มีนู่นมีนี่มีรับลมคมในกันเยอะ เอ๊ะ
เพราะฉะนั้นคุณกันจอมพลังเขามูลนิธิกันจอมพลังคุณกันเขาไม่ได้เป็นประธานมันก็ไม่ได้แปลกอะไรกฎไม่ได้ผิดกฎหมาย
ไม่ได้ผิดกฎหมายถูกครับคุณป้าพูดถูกแต่ผมว่าคือเดี๋ยวนะ ไม่ผิดกฎหมายอะใช่แต่ว่าไม่แปลกผมว่าไม่ใช่นะผมว่าแปลกนะก็คือมันการใช้นอมินีไง
ไม่จำเป็นจะต้องว่าเราก่อตั้งแล้วเราต้องเป็นประธาน เพราะฉะนั้นคุณกันจอมพลังเขากันจอมพลังคุณกันเขาไม่ได้เป็นประธานมันก็ไม่ได้แปลกอะไรกฎไม่
ไม่ผิดกฎหมายแต่ผมว่ามันแปลกนะมันแหม่งแม่งอ่ะมันมีกลิ่นอ่ะ
ได้ผิดกฎหมายไม่ได้หลอกลวงนั้นประธานมูลนิธิสืบ
ไม่ได้หลอกลวงคือผมว่าการทำแบบนี้มันไม่เชิงหลอกลวงแต่มันไม่รู้ว่าข้างหลังบ้านมันมีลับลมคมในอะไรมากกว่า
นาคเสถียรสืบต้องลุกขึ้นมาดิ ลุกขึ้นจากหลุมมาเป็นประธาน
อันนี้เขาใช้ตัวอย่างก็คือมูลนิธิของคุณสืบนาคเสถียรซึ่งคุณสืบนาคเสถียรเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วถ้าจะเอามาเปรียบเทียบมันก็ต้องถามกันนะดิเอาแล้วคุณกันยังมีชีวิตอยู่ไหมอ่ะก็คือถ้าสมมุติว่าคุณกันเสียชีวิตแล้วคือเป็นข่าวใหญ่คนรู้กันทั่วเพราะคุณกันก็เป็นคนมีชื่อเสียงแล้วมีคนแบบก่อตั้งมูลนิธิมาในนามคุณกันไอ้คนมันก็รู้อยู่แล้วบอกว่าโอเคอันนี้คุณกันเสียชีวิตไปแล้วแต่ว่าเป็นมูลนิธิในนาม เนื่องด้วยแบบว่าอยากจะสืบสานเจตนารมณ์ของคุณกันที่แบบว่าอยากจะทำความดีคือมันคนละบริบทกันเลยเปล่าวะหรือผมเข้าใจผิด
ไม่เกี่ยวมันเป็นนิติบุคคลตามกฎหมายนะคุณกันนะเขาเป็นบุคคลธรรมดา มูลนิธิเป็นนิติบุคคลตามกฎหมายเช่นเดียวกับมูลนิธิธรรมนัสมันก็ไม่ใช่เกี่ยวอะไรกับคุณธรรมนัส
คือถ้าสมมุติมันไม่เกี่ยวผมสงสัยว่าเรื่องนี้ทำไมมึงไม่ใช้ชื่อที่มันไม่เกี่ยวกับบุคคลไปเลยอ่ะแบบมูลนิธิแบบว่าไทยช่วยไทยอะไรแบบเนี้ยไทยสามัคคีแบบเนี้ยมูลนิธิแบบ ชื่อเป็นแบบมูลนิธิกระจกเงาอ่ะ แม่งยังมีเลยอ่ะคุณจะเป็นแบบมูลนิธิแบบว่าไม้จิ้มฟันอะไรแบบเนี้ยแม่งก็ทำได้ทำไมมันต้องเป็นมูลนิธิธรรมนัสทำไมมันต้องเป็นมูลนิธิกันจอมพลังที่เป็นแบบชื่อที่คนแม่งรู้กันอยู่แล้วโดยทั่วไปอ่ะว่าคนคนนี้คือใครอ่ะผมไม่เข้าใจอ่ะแล้วทำไมไม่ทำแบบนั้น Stop Stop
คุณธรรมนัสเอาเงินมูลนิธิไปใช้ตามสบายได้ไหมไม่ได้
ก็ไม่ได้อยู่แล้วก็เหมือนเงินบริษัทปะวะเงินบริษัท ผมตั้งบริษัทมาเนี่ยผมเอาเงินบริษัทไปใช้ตามสบายได้ไหม ไม่ได้ดิ ถูกป่ะบริษัทมันก็เป็นเงินของบริษัทมันก็เป็นเงินของนิติบุคคลเปรียบเทียบยังไงมันก็ยังดูว่าบริษัทกับมูลนิธิมันก็เหมือนกันปะวะ
มูลนิธิอัลเบียน
เฮ้ยโอ้โหติดนะครับเนี่ยติดนะครับ
มูลนิธิต่างกับบริษัทคือมูลนิธิเนี่ยทำโดยไม่ค้าหากำไรจุดประสงค์อะ
ตรงนี้เข้าใจ ผมว่าตรงนี้มันเป็นความแตกต่างของมูลนิธิกับบริษัทชัดเจนคือมูลนิธิเนี่ยไม่ได้แบบว่าหากำไรตั้งขึ้นมาเพื่อแบบว่าช่วยเหลือสังคมอะไรแบบเนี้ย
แต่บริษัทเนี่ยมันค้าหากำไรเพราะฉะนั้นเวลาเขาตั้งมูลนิธิเนี่ยเขาประกาศในราชกิจจานุเบกษาเขาถือว่าทุกคนต้องรู้เพราะฉะนั้นถามว่าคุณกันจอมพลังไปเปิดมูลนิธิกันจอมพลังถือว่าหลอกลวงไหมไม่ได้เป็นประธานไม่ได้หลอกลวงอะไรเลย
โอเคครับ
แล้วเพี้ยนพอเขาเอามาตั้งกระทู้เท่านั้นแหละเป็นเรื่องเป็นราวและการให้ตามกฎหมายนะมันจบไปแล้วมันให้แล้วมันจบไปแล้วเพราะมันการส่งมอบแล้วมันไม่มีสิทธิ์ขอคืนเองขอคืนได้แต่เขาจะให้หรือไม่ให้ก็ได้แต่ตามกฎหมายนะไม่ต้องให้
ไอ้เรื่องขอคืนนี่น่าสนใจนะผมเข้าใจว่าถ้าสมมุติว่ามูลนิธิแบบว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วคุณไปขอคืนอ่ะ อันเนี้ยผมพอเข้าใจได้ว่าคุณให้ไปแล้วคุณจะไปขอคืนได้ยังไงมูลนิธิเขาก็ทำงานของเขาไปอยู่แล้วอ่ะคือไอ้การที่ว่าคุณให้ไปแล้วแล้วคุณไปขอคืนอ่ะแล้วถ้ามูลนิธิเขาใช้เงินที่คุณให้ไปแล้วไปช่วยเหลือคนอื่นแล้วอ่ะจะไปขอคืนยังไงสมมุติเป็นมูลนิธิช่วยเด็กยากไร้อ่ะคุณบริจาคเงินเข้าไปใช่ป่ะแล้วมูลนิธิแม่งเอาเงินไปช่วยเด็กยากไร้แล้วแม่งไปซื้อหนังสือเรียนแม่งไปซื้อเสื้อนักเรียนให้เด็กแล้วคุณไปขอคืนมูลนิธิมันจะเอาเงินที่ไหนมาคืนคุณน่ะเพราะมูลนิธิโดยส่วนตัวมันก็ไม่ได้แบบค้าขายเพื่อหากำไรอยู่แล้วนึกออกใช่ไหมฮะแต่คุณลองนึกภาพอีกอย่างหนึ่งถ้าสมมุติว่าคุณบริจาคเข้าไปในมูลนิธิหนึ่งแล้วต่อมาเนี่ยคุณมารับรู้ว่าไอ้มูลนิธิเนี้ยเจ้าของแม่งยักยอกเอาเงินไปใช้ส่วนตัวหรือว่าแม่งมีการฟอกเงินกันข้างหลังเนี่ยเฮ้ยไอ้แบบนี้ผมว่ามันน่าสนใจนะว่ามันขอคืนยังไงได้ไหมอ่ะมันมีกระบวนการทางกฎหมายไหมย้ำก่อนเผื่อใครแยกประเด็นไม่ได้อันนี้ผมไม่ได้จะบอกว่ามูลนิธิคุณกันจอมพลังนี่เขาแบบว่ามีการฟอกเงินหรือเขามีการหลอกลวงมีการเอาเงินไปใช้ส่วนตัวนะแต่ว่าผมตั้งข้อสังเกตนะผมไม่รู้ไงว่าในข้อกฎหมายเนี่ยมันเป็นยังไงผมตั้งข้อสังเกตว่าถ้ามันมีแบบนี้มันมีกระบวนการการขอคืนอะไรได้ไหมเพราะว่าไม่งั้นมันก็เป็นการแบบว่าตั้งมูลนิธิมาแล้วก็ใช้แบบว่าความดีเป็นตัวล่อให้คนแบบบริจาคเงินเข้ามาแล้วตัวเองก็ยักยอกไปใช้อะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นจุดที่ค่อนข้างน่าสนใจ
และไอ้ข้อ39ที่ว่าอันเนี้ยก็เปรียบเสมือนว่าถ้ามูลนิธิกันจอมพลังต้องปิดตัวไปหรืออะไรเนี่ยให้ตกเป็นของมูลนิธิธรรมนัสมันเป็นยังไงเหรอมูลนิธิธรรมนัสมันเกี่ยวอะไร
มันก็ไม่ได้มีประเด็นอะไรที่มันผิดนะครับแต่ประเด็นที่เขาเล่นก็คือแสดงว่า2มูลนิธิหรือว่า2บุคคลนี้มันมีความเกี่ยวโยงกันแค่นั้นเองครับคือประเด็นที่เขาเล่นก็คือเขาไม่ได้บอกว่ามันผิดแต่เขาบอกว่าคุณรู้จักกันใช่ไหมคุณสนิทกันใช่ไหมแล้วคุณกันออกมาปฏิเสธออกมาบอกว่าไม่ได้สนิทกันก็แค่รู้จักกันเฉยๆไม่ได้มีความเกี่ยวโยงไม่ได้มีความเกี่ยวข้องมันคือประเด็นนี้ไม่ใช่เหรอมันไม่ใช่ประเด็นเรื่องกฎหมายนะไอ้ข้อ39ที่ว่าถ้าสมมุติว่ามีการยุบมูลนิธิแล้วมูลนิธิธรรมนัสจะได้เงินน่ะมันไม่ได้มีความเกี่ยวโยงในเรื่องของการผิดกฎหมายนะแต่มันมีความเกี่ยวโยงในเรื่องของเอ้าก็แบบรู้จักกันนี่แบบเนี้ยให้ไปจี้ให้หน่อย
มันเขาทำอะไรเสียหาย
แล้วทิดบ่วงหลอกเงินโดยญาติโยมบ้างไหมครับ
มูลนิธิธรรมนัสก็มันไม่เกี่ยวอะไรกับคุณธรรมนัสนะมันคนละบุคคลกัน
นี่แม่งก็เรื่องเดิมอ่ะก็ เรื่องนี้ทำไมไม่ตั้งชื่ออื่นน่ะมัน คุณคิดว่าตอนที่มูลนิธิกันจอมพลังไปทำความดีเนี่ยต่อให้คุณกันจอมพลังแม่งไม่ได้ไปอ่ะคุณคิดว่าคุณกันจอมพลังที่เป็นบุคคลอ่ะที่ไม่ใช่มูลนิธิอ่ะได้ชื่อเสียงป่ะคุณคิดว่าได้ป่ะอันนี้ไม่เรียกว่ามันมีความเกี่ยวโยงเหรอคุณคิดว่ามูลนิธิที่ชื่อธรรมนัสอ่ะมูลนิธิธรรมนัสแม่งแบบว่ามีรูปธรรมนัสแปะหลาแต่ธรรมนัสไม่ได้ไปอ่ะแม่งเป็นใครก็ไม่รู้ไปอ่ะเป็นแบบอาสาสมัครอ่ะอาสาสมัครไปทำงานอ่ะแล้วก็ประกาศเปล่าๆเฮ้ยอันนี้มูลนิธิธรรมนัสมาช่วยแล้วก็มีรูปคุณธรรมนัสเนี่ยคุณคิดว่าคุณธรรมนัสที่เป็นบุคคลอ่ะไม่ใช่มูลนิธิป่ะได้ป่ะใครบอกไม่ได้นะมึงไปแปรงฟันเลยมึงดมขี้ฟันตัวเองจนโง่อ่ะผมบอกเลยถ้ามีใครบอกไม่ได้มึงรีบไปแปรงฟันด่วนเลยขี้ฟันมึงเหม็นมากมึงดมขี้ฟันตัวเองทุกวันน่ะเซลล์สมองตายหมดผมบอกคือในทางกฎหมายมันไม่ผิดอยู่แล้วเว้ยแต่ว่าคุณไปพูดให้ใครฟังอ่ะแม่งก็รู้อยู่แล้วเปล่าวะว่าใครมันเป็นคนได้ตรงเนี้ยมันมีผลประโยชน์หรือเปล่าวะถ้าชื่อมันตรงกันอ่ะ
มันผิดตรงไหน ถ้า
<laughs> มันผิดตรงไหน
มูลนิธิช่วยเหลือลัคกี้
เปรียบเสมือนบุคคลก็เปรียบเสมือนพินัยกรรมที่บอกว่าเอ้ยถ้าเกิดมูลนิธิเป็นไรไปก็ขอให้ก็ให้เงินเนี่ยไปตกกับมูลนิธิ คุณมูลนิธิธรรมนัสก็ชื่อมูลนิธิชื่อธรรมนัสมีปัญหาอะไรและพินัยกรรมน่ะเมื่อยังไม่มีผลมันเปลี่ยนแปลงเมื่อไหร่ก็ได้
แล้วแอดขึ้น
ไปคิดอะไรเนี่ยไปคิดอะไร ให้ก็จบไปแล้วจะมา
คุณบ่วงจะไปเครียดจะไปอารมณ์ขึ้นทำไมครับ นายกคนไหนใครเป็นตำแหน่งอะไรก็ทำมาหากินคือเดิม
แค่นี้ผมทำมาหากินอยู่นี่ไงครับ <laughs> ใช่ครับ ผมทำมาหากินอยู่นี่ไงครับ ที่ผมทำอยู่นี่ผมได้ตังค์นะครับ <laughs> นี่ที่ผมทำนี่ไม่ใช่ทำมาหากินเหรอครับนี่ครับ G4 Now เนี่ยครับเป็นสปอนเซอร์ครับเขาจ่ายตังค์ครับ
ขอคืนอะไรอันเนี้ยมีเป็นการเล่นการเมืองโดยทำให้ ประเทศเสียหายเสียหายยังไงรู้ป่ะก็ต่อไปคนก็ไม่อยากทำความดีเพราะทำความดีแล้วเดือดร้อน
วิธีการทำความดีที่มันไม่เดือดร้อนมันก็มีเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านรูปแบบหรือเปล่าครับคุณป้าไอ้แบบนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นการทำความดี คือ คุณ ไอ้แช่ ปวดหัวมัน คุณป้าเขาแยกไม่ออกหรอว่าคนที่ทำความดีแอบแฝงเพื่อที่จะแบบย้อมขาวให้คนอื่นมองว่าตัวเองเป็นคนดีแต่จริงๆไม่ได้เป็นคนดีกับคนที่แบบว่าทำความดีจริงๆอ่ะแม่งมีความต่างกันอยู่อ่ะอันนี้ผมย้ำอีกครั้งนะผมไม่ได้จะไปชี้บอกว่าแบบเฮ้ยคนนู้นเป็นคนชั่วนะทำความดีบังหน้าไม่ใช่นะแต่ว่าผมจะบอกว่าบนโลกนี้มันมีคนแบบนี้อยู่จริงๆคนที่มันทำชั่วแต่ว่ามันทำความดีแอบแฝงบังหน้าเนี่ยมันมีอยู่ แล้วสมมุติว่าเราพยายามไปเปิดโปงคนที่แบบว่าพยายามทำความดีเพื่อมาบังหน้าแต่ตัวเองทำชั่วในเบื้องหลังเนี่ยพยายามเปิดโปงคนพวกนี้มันไม่ดีกว่าเหรอก็คือคุณก็จะมีแนวคิดที่ว่าแบบเฮ้ยก็ถ้าเขาชั่วก็ช่างแม่งอะแต่ว่าเขาทำดีอะแบบเนี้ยมันก็ไปเข้าแก๊ปแบบเดิมอ่ะอย่างนี้ผมขอถามว่าไอ้ความดีกับความชั่วเนี่ยมันวัดกันยังไงคือถ้าสมมุติว่าผมทำดีมามากพอผมทำชั่วได้เหรอที่ผมเคยบอกว่าเฮ้ยผมทำดีมาผมสะสมความดีมาผมสะสมชื่อเสียงมา 30 ปีพอครบ30 ปีปุ๊บผมวิ่งไปกลางถนนผมจับอย่างเงี้ย
คิดยังไงที่ชาดาบอกใช้โจรจับโจรเพราะโจรรู้ดีว่าใครคือโจร
ผิดป่ะ นึกออกไหม สนับสนุนให้คนทำดีคนทำดีคนทำดีแม่งบอกผมทำดีครบ50ปีนี่ผม จับเด็กมา5คนมาทำปาร์ตี้แบบเป็นฮาเลมแบบเนี้ยมันไม่ได้ไงถูกป่ะไอ concept ที่ว่าแบบเอ้ยความดีมันจะไปกลบความชั่วช่างแม่งคนมันทำชั่วแต่คนนี้ก็ทำดีด้วยอ่ะมันไม่ได้ไงคือผมไม่เข้าใจว่า concept ตรงนี้เนี่ยแม่งแบบว่ามันเข้าใจยากขนาดนั้นเลยเหรออันนี้ผมพูดตรงๆนะ
ก็ตัดแข้งตัดขาเจตนาจริงๆคือจะเล่นงานคุณธรรมนัส
คือไอ้เล่นงานคุณธรรมนัสอะผมก็ไม่รู้แบบว่านอกรู้ในหรอกนะแต่ถ้าสมมุติว่าคุณกันเขา มีอะไรที่มันแปลกๆด้วยอ่ะคุณกันเขาทำผิดกฎหมายด้วยมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับว่าจะไปเล่นงานคุณธรรมนัสหรือเปล่าอ่ะมันก็ต้องเล่นงานคุณกันด้วยอย่างผมยกตัวอย่างง่ายๆเลยไอ้กรณีที่แบบว่ามูลนิธิการจอมพลังเนี่ยจัดซื้อจัดหาชุดเกราะให้กองทัพเนี่ยที่เป็นยุทธภัณฑ์เนี่ยไอ้ประเด็นเนี้ยมันไม่ผิดกฎหมายเหรอเนี่ยทำไมไม่พูดถึงประเด็นนี้ที่มันเป็นแบบว่าประเด็นขัดแย้งที่มันเป็นประเด็นที่คนตามอยู่ว่าสรุปแล้วมันผิดกฎหมายหรือเปล่าทำไมไม่พูดประเด็นนี้ให้ชัดเจนทำไมไม่พูดหลักฐานของประเด็นนี้ทำไมไปเล่นเรื่องอะไรที่แบบว่าแม่งไม่เกี่ยวข้องอะไรกับประเด็นหลักอะ
ถามว่าแล้วเล่นงานเขาได้ไหมล่ะตามกฎหมายเขาไม่ได้ทำอะไรผิด
ไม่ได้ทำอะไรผิดนะสรุปคุณป้าสรุปให้เลยว่าไอ้เรื่องชุดเกราะไอ้ที่เป็นยุทธภัณฑ์นี่คือไม่เกี่ยว
คุณจะบอกว่าเขาเทาเขามีเรื่องแป้งคดีนู่นนี่นั่นถามว่าแล้วศาลตัดสินว่ายังไง
ศาลออสเตรเลียจำคุกปะฮะไอ้เรื่องนี้ศาลออสเตรเลียจำคุกนะแต่ว่าศาลไทยบอกว่าอันนั้นเป็นเรื่องของศาลออสเตรเลียใช่ไหมคือคุณจะบอกว่าประเทศออสเตรเลียแม่งแยกแป้งกับยาเสพติดไม่ออกอะ ตำรวจออสเตรเลียแม่งแยกแป้งกับยาเสพติดไม่ออก
ไม่ใช่ความในใจ
ศาลตัดสินว่าเขาผิดไหมเขาเป็นรัฐมนตรีได้ก็แสดงว่าศาลเขาไม่ได้ตัดสินว่าเขาผิดแล้ว
จริงครับพวกที่ออกมาพูดเหมือนเป็นคนดีแต่เป็นคนชั่วทำดีแอบแฝงแท้จริงหลอกเอาโดขังหมา
เฮ้ยโอ้โหใครวะเนี่ย
คุณยายพูดอะไรคุณอย่าหาเรื่องพูดให้เขาถูกดูหมิ่นเกียรติชังเดี๋ยวก็ฟ้องหมิ่นประมาทเอา แล้วฝ่ายค้านคุณมีหน้าที่อะไรมีหน้าที่ตรวจสอบรัฐบาลไม่ได้มีหน้าที่ตรวจสอบบุคคลประชาชนเขาทำอะไรผิดคุณก็ไปแจ้งความดิทำไมไม่แจ้งคุณมาร้องแรกแหกกระเชอต่อสังคมเพื่อให้คุณธรรมนัสเสียชื่อให้คุณกันเสียชื่อ จะได้กระทบรัฐบาลเหรอ
ก็ถ้าสมมุติว่าคุณกันจอมพลังเนี่ยเป็นคนที่มีคนรู้จักไปทั่วถ้าไปนั่งแจ้งความอย่างเดียวอ่ะมูลนิธิคุณกันมันมีปัญหา ไม่มีใครรู้ว่ามันมีปัญหา คนแม่งก็บริจาคเข้าไปเรื่อยๆ ก็ถ้าสมมุติว่าเขาทำในฐานะคนคนหนึ่งอ่ะไม่ได้ทำในฐานะฝ่ายค้านไม่ได้ทำในฐานะสส
ใช่ครับ ใครจะเหมือนช่องแพทตื่นมาต้องทำงานนกกระงกบ่วงตื่นมาเปิดคอมนั่งบ่นๆก็ได้ตังค์เครื่องหมายสี่เหลี่ยมสวกี้
แค่ ทำในฐานะประชาชนคนไทยคนหนึ่งอ่ะมันไม่ได้เหรอแบบแจ้งข่าวเพื่อนประชาชนด้วยกันว่าแบบเฮ้ยคุณระวังนะไอ้มูลนิธิเนี่ยมันมูลนิธิแบบมันมีความไม่โปร่งใสนิดๆหน่อยๆนะเป็นการเตือนกันแบบนี้มันไม่ได้เหรอคือจะมาบอกเปล่าๆว่าเฮ้ยมึงเป็นฝ่ายค้านมึงต้องไปเล่นรัฐบาลอย่างเดียวแล้วความเป็นประชาชนคนไทยของคุณไอซ์เนี่ยมันไม่มีอยู่เหรอคุณไอซ์ไม่ใช่ประชาชนคนไทยเหรอคนคนหนึ่งมันก็ทำหน้าที่ได้หลายหน้าที่หรือเปล่าผมก็เป็นสตรีมเมอร์แต่ผมก็เป็นลูกของพ่อผมผมเป็นแฟนของปิ่นผมเป็นเพื่อนของไนท์อะไรเงี้ยมันก็มีหลายหัวโขนของผมได้ไหมคุณไอซ์เขาก็เป็นสสฝ่ายค้านนะตอนนี้แต่เขาก็เป็นแบบว่าประชาชนคนไทยคนหนึ่งที่แบบว่า มันไม่ได้เหรอมันยังไงอ่ะ
อย่างนั้นก็ฟ้องเอากันแล้วกันนะในเมื่อเขาไม่ฟ้องคุณกันกับคุณธรรมนัสมูลนิธิกันกับมูลนิธิคุณ มูลนิธิกันจอมพลังกับมูลนิธิธรรมนัสก็ไปฟ้องเอาแล้วกันไอ้พวกที่มาพูดทำให้เสียหายเนี่ย ถือว่าอะไรเสื่อมเสียต่อชื่อเสียงคุณกันกับคุณธรรมนัสเขาก็เสื่อมเสียจะมาบอกว่าเขาเทาแล้วพวกคุณมีกฎหมายไหม
มันไม่ได้มีใครบอกว่าเขาเทานะมันมีแต่บอกว่าเฮ้ยตรงนี้คุณทำอะไรแล้วก็เอาหลักฐานมาเปิดตอนที่คุณไอรัชนกบอกคุณไอรัชนกไม่ได้ชี้หน้าบอกว่าคุณกันทำผิดกฎหมายคุณไอไม่ได้ชี้หน้าบอกว่ามูลนิธิกันจอมพลังเทาแต่คุณไอชี้หน้าแล้วก็บอกว่าเฮ้ยตรงนี้มันหมายความว่าอย่างคุณช่วยอธิบายมาหน่อยสิตรงนี้หมายความว่ายังไงเนี่ยไอการที่คุณไปจัดซื้อจัดหาชุดเกราะเนี่ยที่มันถือว่าอยู่ในยุทธภัณฑ์เนี่ย
โอยคุณบ่วงอะไรผ่านได้ก็ผ่านเถอะถ้าเขารับเงินมา100เอาไปกินเอง 10อย่างน้อยชาวบ้านก็ได้ 90ไง
มันมีมาตรากำหนดอยู่นะ เฮ้ยโอ้โห
ผมอยู่ออสมันตัดสินผอจริง แต่ศาลไทยบอกไม่ได้เป็นความผิดในประเทศไม่ถือขัดคุณสมบัติ
ก็คือเป็นความผิดที่ออสเตรเลียแต่ไม่ได้เป็นความผิดที่เกิดขึ้นในไทยใช่ปะ
มีหลักฐานอะไรมั้งไปเรื่อยเชื่อยเนี่ยตอนนี้ไปอีกแล้วหาว่าคุณกันซื้อเกาะเสื้อเกาะมีความผิด
เขาไม่ได้ซื้อมาครอบครองไม่ใช่หรอ
ก็เขาไม่ได้ครอบครองเขาแค่จ่ายสตังค์
กฎหมายมาบอกว่าห้ามซื้อคุณจะซื้อมาทำอะไรมันก็คือผิดกฎหมายเปล่าวะผมซื้อโคเคนมาผมบอกผมไม่ได้เสพซื้อโคเคนมาทิ้งอ่ะผมทำผิดป่ะผมซื้อโคเคนมาทิ้งอ่ะผมซื้อโคเคนมาแล้วผมก็แบบว่าเอาไปโรยน้ำอ่ะเอาไปละลายน้ำอ่ะ
เขาไม่ได้ผิดนะตามกฎหมายเขาไม่ได้ผิดโชว์ความไม่รู้จริง
ตามกฎหมายเขาไม่ได้ผิดเหรอไอ้นี้ผมขอดูดิอันนี้คือเว็บอะไรเอ่ย Create Club ไม่ใช่ Create Club คุณสามารถซื้อเสื้อเกราะกันกระสุนได้หรือไม่คู่มือที่ครอบคลุมเพื่อทำความเข้าใจการเป็นเจ้าของอุปกรณ์ป้องกันตัวจินตนาการว่าคุณเดินอยู่ในที่แออัดและรู้สึกถึงความเสี่ยงในยุคที่ความปลอดภัยส่วนบุคคลกลายเป็นความกังวลที่เพิ่มขึ้น คำถามที่ว่าคุณสามารถซื้อเกราะกันกระสุนได้หรือไม่ได้รับความสนใจไปอย่างมากสำหรับหลายคนการเป็นเจ้าของเสื้อเกราะกันกระสุนสื่อถึง empowerment หรือการเตรียมความพร้อม ไม่ว่าจะเพื่อการป้องกันส่วนบุคคลหรือทางการค้าการเข้าใจกฎหมายประเภทและเกณฑ์ในการเลือกซื้อเสื้อเกราะกันกระสุน จึงเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับทุกคนที่กำลังพิจารณาการลงทุนนี้ แนวคิดเกี่ยวกับเสื้อเกราะเดทกลับไปหลายศตวรรษพัฒนามาจากการใช้หนังและเกราะโซ่ไปจนถึงวัสดุ บทความนี้เป็นเป้าหมาย ช่างมัน ประเภทของเสื้อเกราะกันกระสุนมีเสื้อเกราะนิ่ม เสื้อเกราะแข็ง เสื้อเกราะที่ซ่อนตัว เสื้อเกราะเชิงยุทธศาสตร์ อธิบายระดับการป้องกัน การพิจารณาทางกฎหมายสำหรับการเป็นเจ้าของในสหรัฐอเมริกาเอาแล้วในไทยอ่ะ โอ้ ผมแค่อยากจะรู้ว่าสรุปแล้วมาตราไหนอ่ะ ผมต้องเสิร์ชว่าไงวะ กันจอมพลังพาทัวร์บริษัทผลิตเสื้อเกราะกันกระสุนโต้ปมดราม่า ส่วนดราม่าส้ม บริษัทเสื้อเกราะเปิดหมดเปลือก ซื้อขายยุทธภัณฑ์
นี้นะคะเราจะไปเริ่มกันด้วยเรื่องของสถานการณ์
เป็นเรื่องของ เอกสารอะไรเงี้ย
เรื่องเกราะอันนี้เคลียร์แล้วนะครับ
ก็
เหมือนพี่แกจะให้ทหารทำเรื่องขอมาแล้วพี่แกออกตังให้
ก็คือถ้าแบบนั้นไม่ผิดใช่ไหม อันนี้ผมขอทำความเข้าใจก่อน ถ้าทหารขอเนี่ยไม่ผิดใช่ไหม เพราะว่าไอ้ตอนนั้นที่ผมดูข่าวล่าสุดอะ มันเหมือนว่าคุณกันบอกว่าทหารขอ ทหารบอกว่าเฮ้ยไม่ได้ขอนะ ตอนนั้นน่ะมันเลยเป็นประเด็น ผมจำได้เลย มันมีข่าวออกมาบอกคุณกันบอกทหารขอ แล้วเดี๋ยวมูลนิธิออกให้ แต่ว่าทหารบอกทหารไม่ได้ขอ คนมันเลยงงไง อันนี้มันคือประเด็นนี้ที่มันงงกัน แล้วทีหลังมาบอกว่าขอใช่ไหม เนี่ยคือพอเป็นแบบเนี้ยแม่งก็ยังไงละ
พอทกฎอัยการศึกหรือในช่วงเหตุการณ์รุนแรงมันมีกฎหมายเฉพาะยกเว้นไว้เปล่าพี่น่าจะมีนะภาวะฉุกเฉิน
ตรงเนี้ยผมไม่ชัวร์ว่าไอ้เรื่องกฎอัยการศึกอะ มันมีแบบว่ารายละเอียดยังไงบ้าง เนี่ยผมว่าเรื่องเนี้ยมันควรจะพูดตั้งแต่แรก ไม่ใช่แบบว่าคุณไปพูดเรื่องอะไรก็ไม่รู้แล้วมาพูดเรื่องนี้ทีหลังไอ้เรื่องก่อนหน้านี้ไม่เกี่ยวเลย เรื่องนี้ไม่เป็นใจความสำคัญถ้าพูดเรื่องนี้แต่แรกว่ามันไม่ผิดเนี่ยมันก็คืออีกเรื่องนึงแต่คุณไปบอกว่าคุณไอรัชนกเขาบอกว่าเอ้ยใส่สีตีไข่ว่านี้เป็นเรื่องเทาแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่มันมีความเคลือบแคลงสงสัยมันก็ต้องถามหรือเปล่าอีกอย่างนึงอ่ะต่อให้เรื่องนี้ไม่ผิดอ่ะมันก็เชื่อมโยงต่อไปได้ไงว่าเฮ้ยกองทัพอ่ะงบปีนึงกี่ล้านกองทัพงบปีนึงกี่ล้านทำไมต้องมาขอมูลนิธิการจอมพลังวะอันนี้มันคือคำถามหรือเปล่าคือไอ้เรื่องประเด็นว่ามูลนิธิการจอมพลังอ่ะทำผิดกฎหมายไหมอ่ะมันก็ประเด็นหนึ่งอ่ะถ้าไม่ผิดมันก็คือการถามไงก็ทำไมผมถามไม่ได้เหรอคุณไอซ์ถามไม่ได้เหรอมันต้องร้อนตัวเลยเหรอว่าถามแล้วเฮ้ยมึงมาสงสัยได้ไงกูคนดีแบบนี้เหรอไอ้มันอันนั้นมันเป็นวิสัยของคนดีหรือความโปร่งใสเหรอ ถ้าถามแล้วคุณมีหลักฐานคุณไม่ต้องร้อนตัวคุณก็แค่บอกว่าโอเคอันนี้มันมี process มาแล้วเราไปถามต่อว่าเอาแล้วทำไมกองทัพต้องขอร้องให้แบบว่ามีการช่วยเหลือผมไม่เข้าใจว่า concept ตรงนี้แม่งยากเหรอกับการที่แบบว่าพอเราถามไปแล้วคุณไม่ผิดแล้วคุณก็บอกว่าเราล้อฟรีอะไรแบบนี้เหรอมาถามนู่นนี่นั่นสงสัย เอ้ามันถูกต้องแล้วป่ะสงสัยก็ถามก็ถ้ามันดูว่ามันมีความเคลือบแคลงสงสัยก็แค่ถามคุณก็ชี้แจงแล้วมันก็จบมันก็เป็นข่าวแล้วทีนี้คนมันก็รู้โดยทั่วกันแล้วว่าคุณไม่ได้ผิดตรงนี้
ริงแหละโชว์ความไม่รู้จริงไม่สมควรเป็นสสนะเนี่ย
นี่คือผมก็ไม่รู้อะว่าอันนี้มันยังไงเนี่ย
ทหารบอกขอไม่ได้ ถ้าขอแล้วเดี๋ยวทหารโดนถามว่าเอางบประมาณไปไหนหมด งบเยอะแยะหายไปไหนกัน
โอ้ผมก็ไม่รู้
แล้วอยู่หน้างานอ่ะมันคือขณะนี้กำลังยิงกันอ่ะคุณบอกมีงบประมาณแผ่นดินถามแล้วเมื่อไหร่กูจะเบิกได้เบิกได้ตอนนี้ไหมเบิกได้เดี๋ยวนี้ไหม
ก็ถ้าสมมุติว่ามันเบิกไม่ได้ตอนนี้มันเบิกไม่ได้เดี๋ยวนี้มึงมีงบไปทำเชี่ยอะไรอ่ะก็ถ้าสมมุติว่าหน้างานแม่งยิงกันตายห่าอยู่แล้วแล้วบอกว่ามีงบแต่เบิกไม่ได้แล้วมีงบทำเชี่ยอะไรมึงเอาเงินไปทำอย่างอื่นอ่ะก็แม่งบอกให้แม่งตายไปเหอะตรงนั้นอ่ะถ้าสมมุติว่ามันจะเป็นแบบเนี้ยมันไม่ถูกหรอวะมีงบแต่เบิกไม่ได้อ่ะมีไปทำอะไรวะเงินใครเนี่ย ไอ้งบพวกนั้นเงินใครก็เงินประชาชนหรือเปล่ามีงบแต่เบิกไม่ได้ต้องให้มูลนิธิช่วยแล้วให้พวกกูจ่ายภาษีทำไมวะ เอ้ย
แล้วมันจะส่งผลไงต่อไปใครก็ไม่กล้าทำอะไรเพราะว่าอะไรไม่กล้าทำความดีนะ
ผมก็ไม่กล้าจ่ายภาษีแล้วถ้างั้นน่ะผมก็ไม่กล้าทำความดีผมไม่กล้าทำตามกฎหมายเหมือนกันน่ะถ้าอย่างนั้นน่ะผมบอกแบบเนี้ยได้ปะมีงบแต่แม่งไม่เบิกอ่ะผมจะไปกล้าจ่ายภาษีเหรอคนดูฟังแม่งใครกล้าจ่ายภาษีแบบเนี้ยงบโดนแดกหมดอ่ะแล้วที่ผมบอกว่าให้แม่งตายตายไปเหอะมันไม่ได้บอกแค่ตรงบริเวณนี่แม่งจะตรงชายแดนนะถ้าสมมุติมันมีงบแต่มันเบิกไม่ได้คุณคิดว่าชายแดนตายก่อนแล้วพวกเราไม่ตายเหรอแม่งใครจะบุกเข้ามาก็บุกได้แล้วเงี้ย คุณดูไอ้ต่างประเทศแม่งดูข่าวไอ้เชี่ยมันมีงบแต่มันไม่ยอมเบิกว่าแดกกันเองบุกแม่งเลยแม่งไม่มีเชี่ยอะไรกันตัวเองสักอย่างตายหากันหมดครับแบบเนี้ยไม่ได้ตายแค่ชายแดนตายกันหมดโอ้โห
คุณทำความดีแล้วเดี๋ยวโดน
ใจเย็นโคกหน่อยไหมครับชกยาวเลยนะวันนี้ 555
คนไหนทำความดีเด่นดังไม่ได้ครับเด่นดังเดี๋ยวโดน เรากำลังจะสร้างวัฒนธรรมใหม่ใช่ไหมต่อไปคนไทยจะเป็นคนที่ไม่มีน้ำใจนะเพราะว่าอะไรแล้วอย่าแสดงความรักชาตินะ ถ้าแสดงความรักชาติเนี่ยมีความผิดเอ้ยมันผิดตั้งแต่
โอ้โหไปกันใหญ่แล้วตะกะหลอไปหมดแล้ว มันไม่มีใครหรอกที่แบบจะมาปฏิเสธนะถ้าคุณจะรักชาติคุณจะแบบเป็นคนทำความดีโดยที่แบบว่าเฮ้ยคุณไม่ได้มีแบบผลประโยชน์แอบแฝงอ่ะคุณรักชาติจริงๆคุณทำความดีจริงๆอ่ะ
เข้าใจกฎหมายผิดแล้ว
ไม่งั้นมันจะมีคำว่าโหรเจ้าออกมาเหรอไอ้คำว่าโหรเจ้าเนี่ยความหมายมันคืออะไรอ่ะคือคุณแสดงตนว่าคุณรักสถาบันแต่จริงๆแบบเบื้องหลังคุณแบบคุณใช้ไอ้ตรงเนี้ยมาเป็นตัวบังหน้าเพื่อแบบหลอกล่อผลประโยชน์อื่นๆอ่ะไอ้ก่อนหน้านี้เคสก่อนหน้านี้ที่มีผู้ชายคนนึงอ่ะที่เขาไปหลอกสาวสวยอ่ะก่อนหน้านี้ก็ไม่เรียกโหรเจ้าเหรอโอ้โห เคสก็กลางปีอ่ะ
คราวนี้มาสร้างวัฒนธรรมและสร้างความแตกแยกด้วย นี่ก็ต้องฝากเอาไว้
โหฝากใครวะเนี่ยป้าคุณป้าท่านนี้ฝากใครงงเลยว่ะเขาเป็นอาจารย์ทนายเหรอคุณป้าท่านนี้เป็นอาจารย์ทนายเหรอไม่มีชื่อ คือปกติเขียนข่าวอ่ะ มันจะต้องมีชื่อด้วยป่ะนอกจากว่าจะบอกเครดิตแล้วว่าท่านนี้เป็นใครอ่ะต้องมีชื่อด้วยอันนี้ไม่บอกชื่อบอกแค่ว่าเป็นอาจารย์ทนายเหรอหรือเป็นอทนายอนี่ย่อมาจากอะไรมันอมันย่อมาจากอะไรได้นอกจากอาจารย์อ่ะชื่อทนายเหรออทนายนี่คือถ้าผม search แล้วผมจะเจอหน้าคุณป้าท่านนั้นไหมอทนายหมายถึงอาจารย์ทนายซึ่งเป็นคำเรียกทนายความที่ได้รับยกย่องหรือมีฐานะเป็นอาจารย์ <laughs> แมน ปวดหัวเลยว่ะ